สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้แม่ดา แฟมิลี่จะพาชมทุ่งนะคะ เราก็เดินไปทางนี้นะคะ ก็เป็นแปลงของคุณยูโรนะคะ เห็นไหม รอบก่อนนั้นไม่ร่องเยอะขนาดนี้นะ แต่มาอีกรอบนี้นะคะร่องเยอะมากเลย เพราะว่าน้ำไปทางไหนนะคะ ดินก็จะ น้ำไปทางไหนดินมันก็จะไปตามน้ำนะคะ เพราะว่าดินมันยังไม่อยู่ตัว แล้วก็ไม่ตะไคร้หรือก็เป็นหญ้านะ หญ้าที่เราถอนนะเอามาไว้แถวนี้ เอามาแปะแปะไว้ก็ได้นี่ แปะแปะไว้ก็ได้ หรือไม่ก็ปลูกตะไคร้หว่านข้าว ไม่ให้อัน ให้รากมันยึดดินไว้เนาะ ให้รากมันยึดดินไว้ แล้วเราก็ให้น้ำมันไปทางนู้นล่ะค่ะ ไปทางต้นไม้ดินเก่านะ ดินมันจะไม่ไหลหนีนะ ถ้าให้มันมาทางนี้นะ รับรองค่ะ อันนี้น้ำนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ฝนตก อุ้ย ตกแบบดีมากเลยนะคะ ฝนตกแบบไม่มีลมนะคะ ตกประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ เราตั้งแต่ 5 โมงจนถึงเท่าไหร่นะคะ เราไปเตรียมทางโน้นนะคะ นะ เราช่วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ
วิญญาณพ่อแม่นะ
เดี๋ยวนะคะ FC ช่วยกันก่อนนะคะ
ปล่อยให้ลูกหลานตายตามตัวเอง รุ่นแล้วรุ่นเล่า มานับพันปีอย่างนี้เหรอ ก็เกินไปมั้ง แมงเม่าเอ้ย อันนี้บ่นฮาๆ นะคุณผู้ชม <laughs> บ่นสนุกสนุกแก้เซ็งฮาๆ นะฮะ คราวนี้พี่เสือบ่นเรื่องแมงเม่านะ คือมันเป็นวัฏจักร วัฏจักรของมันเนาะ เนี่ย หรือว่าเป็นวงจรชีวิตของมันน่ะนะครับ ที่มันจะต้องมาหาแสงไฟนะฮะ เพื่อดับชีวิตของตัวเอง นะฮะมันไม่มีทาง นะฮะเรียกว่าอะไรมันไม่มีทางไปเปลี่ยนวงจรชีวิตของมันได้หรอกเนาะ ต้องรอให้ นักวิทยาศาสตร์นะฮะนำเซลล์ของแมงเม่านะไปหาพิสูจน์ นะไปวิจัยก่อนนะฮะว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้แมงเม่าบินเข้ากองไฟได้ แล้วมันจะไปใช้ชีวิตยังไงต่อถ้าไม่เข้ากองไฟมันจะตายด้วยวิธีไหน
ความจริงนะเสือชีวิตมันน่ะ มันบินมาหาแสงไฟเพื่อที่จะมันที่จะขยายพันธุ์
ผสมพันธุ์
เออ แต่มัน
เพื่อมันตายก่อนเหรอ
ต้องบินมาเพื่อสลัดปีกออก
ตัวผู้บินมาหาตัวเมีย มาเจอกันแล้วก็
คือ มันต้องสลัดปีกออกก่อนนะ
สลัดปีกออกก่อนเหรอ
จ้าสลัดปีกออกแล้วก็
สลัดปีกออกปุ๊บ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 ปีกหลุดปุ๊บ
จ้าแล้วมัน
ผู้ก็วิ่งหาตัวเมีย
จ้ามันก็ จับคู่กัน
แล้วก็จับคู่กัน แล้วก็ผสมพันธุ์
จ้า แล้วก็ขยายพันธุ์
ถ้ามีชีวิตอยู่ก็บินกลับเข้ารัง
ไม่บินไม่ได้ มันไม่มีปีกแล้วไงมันสลัดปีกแล้วไง
บินไม่อ้าวแล้วจะไปไหนต่อล่ะ
อ้าวมันก็ลงดินไงคะ
มุดลงดินเหรอ
ค่ะก็มันอยู่ในดินอยู่แล้ว
มุดลงดิน มุดลงดินเพื่อ ไป
เพื่อที่จะไปวางไข่
วางไข่
จ้า
ไปสร้างครอบครัว
แล้วมันก็อยู่ในดิน
แล้วก็อยู่ในดิน
พอถึงปีมันก็ติดปีกบิน
แต่เพิ่นว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้มีรอดชีวิตนะมันก็ตายก่อน
มันก็รอดส่วนน้อย
ก็อาจมีรอดส่วนหนึ่ง
จ้า
คือไม่ได้ตายทุกตัวเนาะ
ค่ะเพราะว่ามันบางทีมันก็ตกน้ำไง
แปลว่าในหนึ่งตัวหนึ่งคู่เนี่ยมันอาจจะมีไข่เป็นร้อย
จ้า
เนาะ FC มันอาจจะมีไข่เป็นร้อยเป็นพันมันถึงมีชีวิตเยอะ
เพราะว่า
เฉพาะบ้านพี่เสือเมื่อเช้านี่แม่ดาเห็นแล้วประมาณ200,000 ตัวนะฮะ
มันกว่าปีกมันจะหลุดได้ถ้ามันตกลงไปในน้ำปีกมันก็ไม่หลุดนะ
เหรอ
อืม
อ๋อ
ถ้ามันตกลงไปในน้ำก่อนปีกมันก็ไม่หลุด มันก็จะตายอยู่ในนั้นแหละเพราะว่ามันปีกมันไม่หลุด
อืม อืม เช้านี้เราก็ถกกันนะฮะสนทนาปัญหาบ้านเมืองนะฮะเรื่อง แมงเม่านะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ก็ นะเอาฮาๆนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะเราเป็นคนตลกสนุกสนานอยู่แล้วนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
นี่เห็นไหมมันยังนอนแห้งแมงอยู่เลย
ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังแล้วก็ติดด่านให้ด้วยนะครับผมนะฮะ
มันยังนอนแห้งแมงอยู่เลยโดยที่ปีกมันติดน้ำนี่ปีกมันยังไม่หลุดเลย
เดี๋ยวขออัพคลิปก่อนนะ ขออนุญาตอัพคลิปก่อนสักหนึ่งคลิปนะคลิปนะทุกท่านนะ เอายังไม่อัพดีกว่าเดี๋ยวค่อยใส่เพลงก่อนนะ เดี๋ยวใส่เพลงให้ แต่งดนตรีใส่เสียงให้ดูน่ารักหน่อยนะสำหรับคลิปแบบ ทำความสะอาดง่ายๆนะแต่เราก็อยากให้มีสีสันนะฮะในการพูดคุยนะฮะคุยเรื่องแมงเม่าไปด้วยนะฮะ เพราะว่าแมงเม่าเยอะมาก เพลงที่พี่เสือใช้ประกอบในคลิปประจำนะชื่อเพลงอยากกอดอยากหอมนะชื่อเพลงอยากกอดอยากหอมของทองเบศทับถนนนะ คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบเพลงนี้ก็ไปหามาฟังแล้วก็ สามารถถ้าท่านเป็นช่อง YouTube นะท่านก็สามารถเอามาประกอบคลิปได้นะฮะโดยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ชื่อเพลงอยากกอดอยากหอมของทองเบศทับถนน
โหลดให้หน่อยเด้อเสือ
เพราะมาก
เสือจ๋า โหลดให้หน่อยเด้อ
นะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงอยากกอดอยากหอมอยากหอมทองเบศ เพราะมาก ไม่มีลิขสิทธิ์นะ คือทองเบศเขาเป็นคนที่ ไม่มีการจดลิขสิทธิ์เพลงใดๆทั้งสิ้นนะท่านเอาไปใช้ได้ฟรี ทองเบศทับถนนอยากกอดอยากหอม ฟังเนื้อนี้เพลงนี้เพราะ ที่เสือลองกด ดู อันนี้ก็ดีตรงที่เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้
อืมโอเค
ที่ตักอยู่ไหนที่ตัก ได้แค่แมงเม่า
ใส่ของด้วยหรือเปล่า
กลายเป็น แมงเม่าบินเข้ากองไฟ ฉันรอคอย คอยเธอก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เนนา เจอแสงนวลอ่อนที่อ่อนฉัน มาแล้วจึงเชื่อใจร้าย อยู่ก็อายแสน เดียว
เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแล้วกล้องไลฟ์อยู่ไหนล่ะนั่น
นี่ไงอยู่นี่ไง เดี๋ยวเราไปทางด้านหน้ากันนะคะ ทางนี้เสร็จแล้วนะคะรวมด้วยช่วยกันเนาะ รวมด้วยช่วยกันเสร็จแล้วเราก็ไปทางด้านหน้านะคะ เปิดประตูรับเงินรับทองกันนะคะ สวัสดีค่ะ